ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเลยกันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Return Studio กันอีกเช่นเคยนะผมก็ก่อนอื่นเลยนะผมขอแสดงความยินดีกับสาวกหงแดงลิเวอร์พูลก่อนเลยนะผมก็เมื่อคืนนะครับ ได้รับไปอีกหนึ่งถ้วยนะผมหนึ่งแชมป์นั่นเองครับผมเป็น 2 แชมป์แล้วนั่นเองนะครับ ก็เนื่องจากเมื่อคืนนะทุกคนการแข่งขัน FA ครับระผมรอบชิงชนะเลิศนั่นเองนะครับผมเป็นหงแดงลิเวอร์พูลนะครับเจอกับสิงห์บลูเชลซีนั่นเองนะครับก็ในเกมทุกคนจบลงที่ผลสกอร์0-0นั่นเองนะครับก็เลยต้องมาตัดสินกันที่ลูกจุดโทษนะผมก็เป็นหงแดงลิเวอร์พูลนะผมที่ซัดประตูแม่นกว่านั่นเองนะครับก็ทำให้หงแดงลิเวอร์พูลนะทุกคนสามารถคว้าแชมป์ FA คัพได้นั่นเองนะผมเป็นถ้วยที่ 2 ของฤดูกาลนี้แล้วนั่นเองนะครับก็ก่อนหน้านี้ก็เป็นแชมป์คาราบาวคัพนะผมก็ชนะจุดโทษเชลซีไปเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เมื่อคืนก็สามารถชนะจุดโทษเชลซีไปอีกเช่นเคยนะทุกคนก็สามารถย้ำชัยได้นั่นเองนะครับโอเค ก็แสดงความยินดีกับสาวกหงแดงลิเวอร์พูลด้วยแล้วกันนะครับและก็ขอเป็นกำลังใจให้กับสาวกของสิงห์บลูเชลซีด้วยแล้วกันนะครับโอเค และสำหรับวันนี้นะครับทุกคนผมเกริ่นมาขนาดนี้เลยนะครับผมก็จะจัดทีมไปลุย rank นะครับผมจะเป็นทีมไหนไปไม่ได้นะผมนอกจากหงแดงลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับผมนี่ก็จะมาในชุดของแชมป์ FA คัพนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็จะพยายามจัด11ตัวจริงเหมือนชุดเมื่อคืนแล้วกันนะครับโอเคผมก็สำหรับเมื่อคืนนะผมฟาบินโยยังไม่ได้ลงนะครับก็เป็นนาบีเกต้านะผมที่ลงไปยืนตรงกลางแทนนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะทุกคน ID นี้ของผมมีแค่นี้เลยครับผมสำหรับ full ลิเวอร์พูลนะครับก็สำหรับเซียตัวจริงนะทุกคนจะขาดอิบราฮิมาโกนาเต้นะผมแล้วก็หลุยส์ดิอาสนั่นเองนะครับก็จะขอใช้เป็นโกเมสก่อนแล้วกันนะทุกคนแล้วก็โรเบโตฟิมิโนก่อนแล้วกันนะครับสำหรับการลุย rank ในวันนี้นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ครับทุกคน full หงแดงลิเวอร์พูลแชมป์ FA คัพนั่นเองนะครับไม่ต้องพูดอะไรเยอะทุกคนไปที่หน้าจับคู่กันเลยครับ let's go โอเคผมตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าจับคู่กันแล้วนะครับนี้เจอกับ FC บาร์เซโลนานะทุกคนโอเค มาครับ โอเคผม rank ก็เยอะอยู่นะครับมา โอเคผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ full team หงแดงลิเวอร์พูลนะครับผมชุดแชมป์ FA คัพนั่นเองนะครับก็จะมาในแผน 4-1-2-3 นะทุกคนแต่ว่าผมจะปรับเป็น 4-3-1-2 นั่นเองนะครับโอเค ประมาณนี้ครับนักเตะไม่ค่อยฟิตสักเท่าไหร่เลยว่ะโอเค แต่ก็พอได้อยู่นะครับมาดูสีเสื้อกันก่อนแล้วกันนะครับขอเป็นสีแดงแล้วกันนะครับทุกคนโอเคมาครับ ฝั่งเขาก็เป็น FC บาร์เซโลนา มาดูทีมเขากันบ้างนะครับโอ้โห เชโดเกือบ full icon นะทุกคนจะไหวปะเนี่ยโอ้โหนักเตะไม่ค่อยฟิตด้วยดิ โอ้โหขาดอีก3คนนะทุกคนจะเป็น full icon เลยนะโหดจัดครับผมมาครับทุกคน full icon ก็ full icon เดี๋ยวมาเจอกับลิเวอร์พูลแชมป์ FA คัพหน่อยแล้วกันนะครับโอเคก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับขอคนละ1ไลค์แล้วกันนะทุกคนและก็ลองคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับว่าเกมเมื่อคืนเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมหรือว่าคิดยังไงกับเกมเมื่อคืนกันบ้างนะครับก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมเองก็อยากฟังความคิดเห็นของทุกคนเหมือนกันนะครับโอเค
Glorious weather here,
หงแดงลิเวอร์พูลผมเปิดบ้านรับการมาเยือนของ FC บาร์เซโลนาโอเคผมก็เราเป็นฝ่ายเริ่มเคลียร์ก่อนนะทุกคนบุกจากซ้ายไปขวาในเสื้อสีแดงนั่นเองนะครับโรเบโตฟิมิโนครับ
Match about this one
มาที่เฮนเดอร์สันเฮนเดอร์สันโอ้โหจัดติดครับเกต้าแล้วมาที่ซาร่าจังหวะนี้ครับ
Numbers.
สวย
You should have
มาดิแทงช่องมาครับจังหวะนี้แล้วโอ้โหไม่ได้ครับ ได้แค่ง้างครับผม <laughs> แล้วโยนยาวมาจังหวะนี้ครับ โอ้โหแล้วหลุดด้วยเอโต้ยังไง มาที่แรดฟอร์ด แล้วโอ้โหโชคดีครับเซฟไว้ได้ครับผมพ่อหมี อาริซอนเบเกอร์ครับ ได้ออกแรงเซฟแล้วผมจังหวะนี้ ขอโต้กลับบ้างครับมาครับจังหวะนี้เป็นเกมโต้กลับครับผมเกตาเล่นกับฟิมิโน่แล้วแทงมาจังหวะนี้โอ้โหล้ำหน้าดิ แม่ รีบกดไปหน่อยครับผมไม่ทันได้ดูครับ โอ้โหล้ำหน้าเป็นวาเลยครับ รีบกดส่งไว้หน่อยครับทุกคน โอเคโรเบโตคาร์ลอสสั้นๆมาที่ฟานไดครับฟานไดเปิดยาวมาจังหวะนี้ซานโช มาที่เอโต้ยังไงฟานไดของเราก็มีครับหนีหนีโอ้โหหลอกก็เลยครับ แม่เล่นเสี่ยวซะเลยครับจังหวะนี้ แล้วบอลอยู่ที่ชาบี้ครับสวยเกตา หนีร็อบโบตัดได้ครับจังหวะนี้ เชียโก้คันทาร่า มาที่ซาร่าครับแล้วสวย มาแล้วผมมานี่แล้วปาดมาจังหวะนี้ครับ โอ้โหไม่ได้ เอาเลยจิ้มได้ครับจังหวะนี้สวยมาเน่ มาเน่ปาดเข้ามาโมฮัมเหม็ดซาร่าเรียบร้อยโอ้โหเรียบร้อยผม 1-0 ครับโมฮัมเหม็ดซาร่า เชโดขึ้นนำแล้วนะผมจากบังโมนะผมโมฮัมเหม็ดซาร่า ก็สำหรับเกมเมื่อคืนนะทุกคนก็ บังโมเล่นได้แค่ 30 นาทีเท่านั้นนะผมเล่นได้แค่ครึ่งชั่วโมงเหมือนเดิมครับผมสำหรับนัดชิง ก็เจ็บในนัดชิงอีกแล้วนะผมสำหรับโมฮัมเหม็ดซาร่าก็ไม่รู้นะครับว่าจะหายทันนัดชิงยูฟ่าหรือเปล่าด้วยผมก็ขอให้หายทันแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้สาวกหงแดงแล้วกันนะครับ บอลอยู่ที่โอลิเวอร์คาน สั้นๆมาที่คาร์ลอส แล้วจังหวะนี้นะครับเนย์มาร์ แล้วเนย์มาร์วนโอ้โหวนสวยว่ะชาบี้ ชาบี้ไปที่อิเนสตาสวยคันทาร่าครับ มาที่มานี่มาที่ฟิมิโนฟิมิโนปาดมาซาร่าสวยครับ แล้ว ไม่ได้ บอลอยู่ที่คาร์ลอส คาร์ลอสมาที่อิเนสตา แล้วยังไงครับตอนนี้ สวยขึ้นหลังไปก่อนครับ มาที่โกเมสครับ เฮเดอร์สัน แล้วซาร่าจังหวะนี้ยังไงสวยครับเข้ากลางได้ โอ้โหจ่ายติดครับฟิมิโน กะจะแทงให้มานี่ครับ แล้วบอลยังอยู่ที่ตรงกลางครับจังหวะนี้ โกเมสสวย แล้วถึงเลยครับฟิมิโน่ 1-2 มาดิ สวยมาดิ แล้วโอ้โหแบบนี้ เรียบร้อยโมฮัมเหม็ดซาร่า 2-0 นะผมโอ้โห บังโมคนดีคนเดิมครับ แม่ 2-0 นะผมจาก บังโมคนเดิมครับผมประตูที่ 2 ของเจ้าตัวแล้วก็ประตูที่ 2 ของเกมนี้นั่นเองนะครับ ก่อนที่ระบบฝั่งเขาก็หยุดเกมนะครับ ประมาณนี้ ฟูลลิเวอร์พูลนะทุกคน มาดูฝั่งเขากันบ้างนะทุกคนนี่เกือบ full icon นะทุกคนโอ้โหดูดิ บอกแล้วผมไอคอนก็ไอคอนเถอะเจอแชมป์ FA คัพหน่อยแล้วกันนะครับ ก็ขอบอกก่อนเลยครับว่าผมเองก็ไม่ได้เชียร์ลิเวอร์พูลนะทุกคน <laughs> แต่ว่าผมดูได้หมดนะทุกคน ถึงแม้จะไม่ได้เชียร์ก็ไม่ได้แปลว่าต้องเกลียดนะทุกคน ก็หยอกล้อกันเพื่อความบันเทิงครับทุกคน ยังไงมันก็คือฟุตบอลนะทุกคนนี่
Well, at 1-0, this contest was still nicely poised, but now that it's gone to two, mindsets are affected a lot more.
โอเค อาริซอนเบ เกอร์ มา ชีแอนดูโรเบอร์สันครับ ฟานไดช
Winning belief one
แล้วเชโก้คันทาร่า
and losing feeling the other.
สวยโอ้โหจ่าติดครับทุกคน มา เอาเลยจังหวะนี้ครับซาร่า กลับไปที แล้วโอ้โหไม่ได้ครับ
Oh, he's given it away.
โอ้โหเกือบได้ส้มหล่นเลยครับเมื่อกี้
Sancho,
แม่เขาสกัดบอลมาเข้าทางซา ร่าทุกคนแล้วซาร่ายกไปฟิมิโนเตะไม่โดนครับ
position to make that interception.
ในจังหวะนี้ยังไงครับฟิมิโน
And here's
แล้วยิงดิ โอ้โหเบาไปอีกครับ
Firmino!
โอ้โหฟิมิโน เสียดายทุกคนไอดีนี้ไม่มีดีอาร์สนะครับผมถ้ามีดีอาร์สผมลงตัวจริงแล้วนะครับ โอเค ก็ทดเวลา1 นาทีครับในครึ่งแรก โอเคผมก็กำลังจะหมดเวลาครับผมแล้วหมดเวลาครึ่งแรกไปนั่นเองนะครับก็ขึ้นนำอยู่2-0นะทุกคน
Any opinion you'd like to express on the first half?
ฝั่งเราก็ครองบอล เหนือกว่า 6% นะทุกคน
Well, it's looking
โอเค ประมาณนี้ครับ
Peter. They've done
ก็อย่างที่บอกไปนะว่าผมเองก็ไม่ใช่แฟนหงแดงลิเวอร์พูลนะทุกคน แต่ว่าก็เล่นได้นะทุกคน มีสปิริตพอทุกคนนี้โอ้โห ก็ไม่ได้เชียร์ก็ไม่ได้แปลว่าต้องเกลียดนะทุกคนอย่างที่บอกไปนะครับ
So why dither?
ก็อาจจะมีหยอกล้อกันบ้างพอ เป็นพิธีนะทุกคน
Their first half success with
โอเค
another show of
มาครับก็นี่นะผมฝั่งเขาก็เป็นเกือบ full icon นะทุกคนฮาแลนด์ลงมาแทนเอโต้นะผมฝั่งเขานะครับ
time.
มาครับผมไอคอนก็ไอคอนเนอะ โดนแชมป์เอเบครับตบก็เป็นได้นะทุกคนนี้โอ้โห ห้าวเหลือเกินครับ โอเคมาลุยกันต่อในครึ่งเวลาหลังครับทุกคนเขาเป็นฝ่ายเริ่มเคลียร์บ้างนะครับ
And we're off again.
แล้วแคมเบลโยนมาจังหวะนี้ครับโอ้โหส่งฮาแลนด์มาเพื่อสิ่งนี้ นี่เอง
Saw that, and it's been given away.
แล้วหลุดด้วยครับผมจังหวะนี้นี่โอ้โหพ่อหมีครับ อาริซอนเบเกอร์
It's anyone's ball.
มาได้ปล่อยของเลยครับ นี่นะทุกคนเขาเปลี่ยนฮาแลนด์มาเพื่อสิ่งนี้นะทุกคนเปลี่ยนมาเพื่อโยนนั่นเองนะครับผมโอ้โห อะไรครับเนี่ย แล้วโยนแล้วหลุดง่ายด้วยดิฮาแลนด์อ่ะ มาครับคาร์ลอสเปิดเต็มมุมเข้าไปจังหวะนี้มีลูกสูตรหรือเปล่าฮาแลนด์นี่บล็อกไว้ได้ครับผมฟานได เหนียวจริงๆครับผมลิเวอร์พูลครับชุดนี้ ในชีวิตจริงก็โคตรเหนียวเลยนะเสียประตูน้อยมากนะทุกคน ยิ่งฟานไดเนี่ยแบบโอ้โหจับล้ำหน้าโคตรดีอะนะครับ จับล้ำหน้าโคตรเก่งอะ แล้วจังหวะนี้ยังไงครับ ชุลมุนอยู่ แล้วโอเคออกหลังไปครับ
Out of play for a goal kick.
ก็น่าจะเป็นลูกเตะแบ็คของฝั่งเรานะทุกคน นี่ไง อลิสันเบเกอร์ สาดยาวขึ้นหน้าไปครับ แล้วโอ้โหไม่ได้ครับเอาแล้วยังได้อยู่ครับฟิมิโน่แทงไปดิสวยซาร่า
Get it back again. Mohamed Salah.
โอ้โหไม่ได้ครับผมโดนปุโยตัดไว้ได้
Mohamed Salah unable to make it happen for all his good intentions.
แล้วบอลอยู่ที่คาร์ลอสมาตรงกลางที่อินิสตาสวยคันทาร่าครับ คันทาร่าไปตรงกลางแล้วจังหวะนี้โอ้โหไม่ได้ครับ
Oh, real danger here.
เอาเลียงได้อยู่ครับ สวยโอ้โหรีบกดไปหน่อยครับ
It's received. Thiago!
มายืนหันหลังให้อยู่นะทุกคน
Big relief it.
นึกว่ามันยืนหันหน้าทุกคนรีบกดยิงซะเลยครับ
Look, it
โอ้โหเสียของ
was achievable, Peter, but it needed his best.
เลย โอเคยัง 2-0 อยู่ครับทุกคน และโอลิเวอร์คานสาดยาวมาจังหวะนี้ครับ โอเคโรโบ
Questions were asked,
มาที่คันทาร่า
he's given the answers.
คันทาร่าโอ้โหไม่ได้ครับ ชาเบียเนเดส
Hoists it forward.
แล้วแทงยาวมาอย่างนี้ดักไว้ได้ครับผมฟานได เทน มาที่เฮนเดอร์สัน ซาร่าครับ ฟิมิโนขึ้นหลังมาสวย แล้วโอ้โหย้อนหลังอีก แม่สวยตรงไหนวะ
Drives it forward.
โอเคขึ้นหลังไปก่อน นี่ มาอยู่ที่เทนอเล็กซานเดอร์โน
That good inroads into enemy territory, but
เฮนเดอร์สันครับ คันทาร่า
joy.
สวยมานี่มาดิตามช่องสวย แล้วปาดมา
Now it's Mohamed Salah.
โอ้โหไม่ถึงครับ แม่กัจะปาดให้มานี่นะ เอาเลยยังได้อยู่ครับจ่ายไปดิ
Has put paid to that.
พลิกจังหวะนี้โอ้โหฟีมิโนอีกแล้ว
Surely.
โอ้โหจับบอลยาวไปหน่อยครับฟีมิโน เสียดายผมไม่มีหลุยส์ดิอาสนะ
Plenty of zest in
ถ้ามีหลุยส์ดิอาสก็ฟีมิโนน่าจะสำรองนะผม
sorted out.
โอเค คันทาร่า แล้ว
Battles to win it back.
โรโบครับจังหวะนี้ มาที่โจโกเมส
Gomez.
โจโกเมสเล่นกับเกตาอเล็กซานเดอร์โน กลับมาที่เฮนเดอร์สันครับ
It's Henderson.
ต่อบอลไปก่อนครับจังหวะนี้แล้วปั่นโค้งๆโอ้โหเข้ามือโอลิเวอร์คานครับ แม่โค้งไม่พอทุกคนซาดิโอมานี่
The previous attempt, They just haven't
แล้วเปิดมาจังหวะนี้ครับ
edge, Peter.
สวย
That's fairly obvious.
เอา แล้วไปเข้าทางชาบี้ครับ
The rest of their play is actually quite good.
ยังไง เอาโจโกเมสวืดครับทุกคนแล้วหลุดมาจังหวะนี้ครับมาคาร์เรดฟอร์ด
Room for a shot.
มาคาร์เรดฟอร์ดแล้วยังไงโอ้โหรอดตัวไปครับแม่เขายิงออกไปเองครับทุกคนโอ้โหนึกว่าจะโดนแล้วนะครับ
It's a good display of
นี่วาลิสันเบเกอร์บวยเลยครับผมโอ้โหหลุดมาได้ไงครับ เป็นโจโกเมสครับผมเตะวืดนะครับเมื่อกี้ แม่เกือบเสียประตูครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวหน่อยแล้วกันนะทุกคนขอส่งเป็นเดียโก้โชต้าลงมาแทนแล้วกันนะครับ เอา ไปดีวะ เดี๋ยวดิ เอาฟิมิโน่สำรองดีกว่าเนาะ เอามาเน่ไปยืนหน้าเป้านะทุกคนเพราะว่าเมื่อคืนก็มาเน่ยืนหน้าเป้านะ แต่ว่าปีกซ้ายจะเป็นหลุยส์ดิอาสนะผมแล้วก็เดียโก้โจต้าจะลงมาแทนซาร่านั่นเองนะครับผมในเกมเมื่อคืนนะ
Time for changes on both sides, actually.
โอเค มาครับ เข้าสู่นาทีที่80ครับทุกคนไม่รวมทดเวลานะครับ แล้วเนย์มาร์โยนมาจังหวะนี้ครับ
Neymar goes looking.
โอเคหมงคืนหลังไปก่อน สวย มาที่อลิซานเดอร์โน
That has put a stop
อลิซานเดอร์โนอลิซานเดอร์โนจ่ายมาที่ซาร่าครับ ซาร่าเข้ามาตรงกลางแล้วยังไงโอเคได้อยู่ สวย
It's been intercepted, and that will go to nothing.
โอ้โหจ่ายติดครับ โซเคมเบล แล้วยังได้อยู่ครับมาเน่ มาที่เทียโก้เทียโก้มาโอ้โหจะส่งให้โจต้าครับ
Thiago. Thiago is alert to the possibilities.
จะส่งไม่ถึงครับทุกคน แล้วโยนมาอีกแล้วจังหวะนี้หนีฟานไดครับผม
In the end,
โอ้โหแข็งเหลือเกินครับ แข็งจริงๆนะผมฟานไดเนี่ย จังหวะนี้โอเคมาช่วยไปได้ครับผมโจโกเมสฟานไดลองโยนขึ้นมาบ้างครับแล้วถึงหรือเปล่า
Goes long. Floated through.
โอเคถึงด้วยครับผมปาดไปดิ
Mane.
แล้วโอ้โหไม่เติมขึ้นมาครับ โจต้าแหมไม่ได้เลยครับก็ทุกเวลา2นาทีครับทุกคนก็หมดเวลาการแข่งขันผมนี่ตบไอคอนครับผมโอ้โห สมกับแชมป์ FA ครับจริงๆครับผมชนะไป2-0นะครับทุกคน ก็เป็นบังโมนะผมซัดคนเดียว 2 เม็ดเลยนั่นเองนะครับ ก็มาดู stat กันหน่อยครับทุกคน ฝั่งเราครองบอลเหนือกว่า 6%เช่นเคยนะครับก็โอกาสยิง 6 ครั้งตรงกรอบ 3 ครั้งได้มา 2 ประตูนั่นเองนะครับ แล้วก็ฝั่งเขาก็โอกาสยิง 4 ครั้งตรงกรอบ 2 ครั้งได้ 0 ประตูนั่นเองนะครับ หรือว่าไม่ได้สักประตูเลยนั่นเองนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับฟูลลิเวอร์พูลแชมป์ FA ครับล่าสุดนั่นเองนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ หากผิดพลาดตรงไหนก็อยากแนะนำอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับทุกคน โอเค ประมาณนี้ครับ มาดู Man of the Match กันบ้างครับผม นี่เป็นบังโมนะผมโมเมดซาร่าได้ Man of the Match ไปนะครับในแมตช์นี้ โอเค ก็แชมป์ FA ครับตบไอคอนนะครับน้องๆ <laughs> ประมาณนี้ครับทุกคน หากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Yeah, let's go. I'm unstoppable, do the impossible. I'm irresponsible, yet I'm phenomenal. I got an arsenal, I'm dropping bombs, you know. No, I'm not stopping, no. Conquer the obstacle. To the top, here I go, think I'm chosen to be the king of rock, think the people have spoken. I can hear the tick-tock of the clock, I'm in motion. So now I'm gonna pop, causing all this commotion. Yeah. Sometimes I think that I'm unstoppable. Yeah. Ready to go, man.